เชิญเลยครับ สาเหตุที่เราเชิญ Midea ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า สิ่งที่น่าสนใจมาก แอร์ Midea เนี่ยเป็นแอร์ที่มีมาถ้าเกิดว่าพูดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าในประเทศจีนเนี่ย Midea เนี่ย Market Share เกินกว่า 60% ในประเทศจีน ถูกไหมครับ แล้วก็พอช่วงที่ผ่านมามาทำการตลาดในประเทศไทย การตลาดในประเทศไทยไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามีช้างตัวใหญ่มาก แต่ว่าตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะปีที่แล้วเนี่ย Midea สามารถเติบโตได้ 186% แล้วก็ใช้กลยุทธ์แบบที่เรารู้กันว่าที่เราเรียกกันว่าป่าล้อมเมือง นั่นก็คือเริ่มต้นจากพื้นที่ที่เป็นจังหวัดนอกจากกรุงเทพมหานครก่อน แล้วก็ค่อยตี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 เข้ามาโตมากเลย เริ่มแรกพี่โน้ต เล่าให้ฟังภาพรวมสถานการณ์หน่อยละกันว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคตอนนี้เป็นยังไง หรือว่าภาพรวมของตลาดแอร์ในบ้านเราตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับพี่โน้ตครับ
ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าจริงๆแล้วก่อนที่จะเข้ามานะครับเราเข้ามาทำการตลาดที่นี่จริงๆ
ครับ
Midea เนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยมานานมากกว่า 10 ปีแล้ว
ครับ
นะครับแต่ก่อนหน้านี้ปัญหาคือว่าเราไม่สามารถเข้าไปสื่อถึงผู้บริโภคได้
อืม
หรือว่ายังไม่สามารถเข้าไปครองใจกับทางฝั่งของตัวแทนจำหน่ายที่เรามีได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อสักประมาณ 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเรามาวางเรื่องของแผนการตลาดนะครับเรื่องของโครงสร้างของบริษัทกันใหม่ทั้งหมดเลย
อืม
นะครับเรามีการ reorganize กันใหม่ทั้งหมดว่าปัญหาอะไรที่ก่อนหน้านี้เราเคยมีบ้าง
ครับ
นะครับมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างและเราควรต้องเข้าไปแก้ปัญหายังไงบ้าง
อืม ครับ
นะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยมาวิเคราะห์ดูแล้วครับว่าในช่วงนั้นเนี่ยบริษัทเรายังขาดแคลนเรื่องของหนึ่งคือเรื่องของ manpower ก็คือไม่ว่าจะเป็นแรงงานแรงคนนะครับทางฝั่งเซลล์นะครับ
อืม แรงงานแรงคนอืมอืม อืม
ทางฝั่ง ศูนย์บริการ
ครับ
นะครับขาดทางฝั่งเรื่องของการตลาดที่ดี
นี่ฝากขาดเกือบหมดเลยนะพี่โน้ต
ขาดเกือบทุกอย่าง
ครับ
ขาดเกือบทุกอย่างจริงๆครับขาดเกือบทุกอย่างจริงๆ
อืม อืม
แล้วก็ทำให้เรื่องของความมั่นใจกับผู้บริโภคทางฝั่งของตัวแทนจำหน่ายเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลย
อ
หรือแทบจะติดลืบเลยนะครับในบางพื้นที่
ม ครับ
ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้าง เราต้องแก้ไขสถานการณ์แล้วนะครับพอเราเข้ามารับงานตรงนี้นะครับ เราก็มีการ reorganize ใหม่นะครับ เพิ่มของคนนะครับ เพิ่มของเซลล์นะครับ เพิ่มของทีมงานนะครับ ในการที่ประจำตามภูมิภาคต่างๆนะฮะแต่ที่หลักๆเนี่ยเราไปเน้นเจาะอยู่ที่ต่างจังหวัดก่อน
ครับ อืม
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของภาคอีสานภาคใต้ภาคเหนือ
ครับ
นะครับ เนื่องจากว่าพฤติกรรมผู้บริโภคณปัจจุบันตอนก่อนตอนนี้นะฮะ ในเมืองใหญ่ๆ อย่างเช่นของกรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่
อืม
หรือเป็นจังหวัดท่องเที่ยวใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
ผู้บริโภคเนี้ยจะมีแบรนด์อยู่ในใจอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเขาก็จะมีการศึกษา
อืม
นะครับอยู่ในมือแล้วว่าณตอนนี้เขาชอบแบรนด์อะไร
คือ ทุกคนจะต้องมี top of mind อยู่แล้วว่าปกติต้องซื้ออันเนี้ยต้องซื้อแบรนด์เนี้ยแบรนด์เนี้ยติดใจอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ บางท่านอาจจะชอบแบรนด์ A บางท่านจะชอบแบรนด์
ครับ
B ถูกไหมครับแต่เนื่องจากว่า
อืมครับ
Midea เองเนี่ยยังไม่เคยมีคำว่าเป็น top of mind ของใครเลย
อืม
นะครับ สิ่งที่เราทำได้คือว่าเราต้องการเพิ่มช่องทางก่อนเลย
ครับ
นะครับ ไปหาร้านค้านะครับ
อืม
ตามต่างจังหวัดเลยนะครับ ที่เป็น ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า
เฮียเฮียทั้งหลายเจเจทั้งหลาย
เฮียเฮียทั้งหลายซ้อนะครับ
ครับอืม
หรือที่เราสนิทกันมานะครับ
ครับ
เข้าไปวางเรื่องของแนวทางการขายนะครับ
อืม
วางเรื่องของนโยบายการขายกับเขา
ครับ
นะครับ ตอนแรกก็อาจจะมีกระท่อนกระแท่นบ้าง เพราะว่าเนื่องจากว่าหลักในบริษัทเราเองอาจจะมีเขาเรียกว่า ความไม่พร้อมอะไรหลาย ๆ อย่าง
ครับ
นะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเริ่มเข้าไปนะครับ ไปขยายขยายเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็วางเรื่องของ policy การขายกับเขานะครับ
อืม
ที่ให้เขาสามารถทำ เรื่องของการผลักดันกับเราให้ได้ถึงได้ง่ายกว่าสมัยก่อน
อืม
นะครับวางให้ง่ายขึ้น
คือ พอเราเริ่มไปคุยกับร้านเฮียเฮียซอซอเจเจแล้วเนี่ยเราเริ่มคุยกันรู้เรื่องแล้วเริ่มทุกอย่างเริ่มมีการขายเริ่มวิ่งไปได้แล้วเขาก็เริ่มขายแบรนด์เราขึ้นไปอย่างนี้
ถูกต้องครับ
อืม
เขาก็ขยายมากขึ้นเพราะว่าเนื่องจากว่าแบรนด์เราเนี่ยยังไม่ใช่แบรนด์ตลาดณตอนนั้น
ครับอืมอืม
นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะแบบมีเริ่มรู้จักกันในบางพื้นที่มากขึ้นแล้ว
ครับ
แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยเขามองว่าในเมื่อของการที่เขามีการขายแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ตลาดอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ เรื่องของ margin ของเขาเนี่ยมันต่ำเหลือเกิน
อ๋อ
ถูกไหมฮะเราใช้pain
อ่า
point ตรงนี้
ครับ
นะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ในตลาดใด ๆ ก็ตามณตอนนี้
ครับ
เขาก็สามารถไป survey ได้
อืมอืม
ถูกไหมครับว่าโอเค
ซื้อแบรนด์ A ได้เท่านี้
ที่ร้านนี้ ไปซื้อตรงนี้ราคาเท่าไหร่ไปซื้อตรงนี้ราคาเท่าไหร่
อืม
หรือ search ในออนไลน์เป็นเท่าไหร่
ครับ
นะครับ แต่ด้วยความที่ว่าของ Midea เราเองนะครับ เราเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ผู้นำจากจีนก็จริง แต่ว่าเราไม่เน้นเรื่องของการทำตลาดออนไลน์มากนัก
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเน้นเรื่องของการออฟไลน์เป็นหลักเพราะฉะนั้นลูกค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายกับเราเขาจะมีความมั่นใจในการขาย
อืม ครับ
นะครับว่าพอขายไปแล้วเนี่ยไม่โดนการตัดราคา
อ่าครับ
ถูกไหมครับให้เขา enjoy margin ในการขายได้
ครับ
นะครับ และก็ราคาแอร์ของเราเนี่ยราคาเครื่องปรับอากาศหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าของ Midea เนี่ยมันราคามีมันสมเหตุสมผล
ครับ
นะครับ เป็นตลาดเป็นราคาที่จับต้องง่าย
อืม
โดยที่ว่าเป็นคุณภาพที่ไม่ได้แพ้แบรนด์พรีเมียม
ครับ
นะครับตรงนี้เราใช้เรื่องของกลยุทธ์ตรงนี้ในการเข้าหาลูกค้าก่อน
แต่ทีนี้พอเฮียเฮียเจ๊เจ๊เขาเริ่มขายให้เราละเขาเริ่มดันให้เราแล้วบอก
ครับ
margin ดีขายขายขายแต่สิ่งที่มันต้องตามมาก็คือเรื่องของ service หลังการขายเรื่องของความพร้อมอะไรของเราทุกอย่างอันนี้เราก็ต้องปรับตามขึ้นมาด้วย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ก็จะมีในส่วนของตอนนี้นะครับ ในช่วงที่เราเริ่มเพิ่ม
อืม
channel การขาย
ครับ
นะครับ หลังบ้านนะครับ ก็ทางฝั่งผู้บริหารภายในบริษัทเนี่ยเราก็มาเรื่องของปรับเปลี่ยนอัปเกรดกันดีกว่า
อืม
เรื่องของศูนย์บริการ
อืม
นะครับ จากที่เมื่อก่อนเราศูนย์บริการเราใช้แต่ส่วนกลาง
ครับ
แล้วก็ใช้เป็น partner ในต่างจังหวัด ซึ่งมีจำนวนไม่มาก
คือก่อนหน้านี้คือส่วนกลางมีศูนย์หลักๆของเราที่เป็นทีมช่างแล้วก็จะไปตั้งเหมือนกับศูนย์ช่างตามแต่ละจังหวัดแบบนี้
ถูกต้องใช่ครับ ถูกต้องครับใช่ครับ
ครับแล้วเปลี่ยนเป็นยังไงครับ
เปลี่ยนไปโดยการที่ว่านโยบายเรื่องของการทำเรื่องของฝ่ายบริการหลังการขายเนี่ยหนึ่งนะครับให้มีการสต็อกอะไหล่มากขึ้น
อืม อ่า
นะครับเพราะเมื่อเวลาเขาเจอปัญหา
ครับ
นะครับเขาก็จะได้นำสินค้านะครับหรืออะไหล่เนี่ยเข้าไปเปลี่ยนให้กับลูกค้าได้ทันอย่างท่วงที
ซ่อมได้เลยแอร์กลับมาเย็นทันทีเลย
ทำได้ทำเลย ใช่ครับข้อ2นะครับคือเรามีการปรับเรื่องของ
ครับ
scheme การจ่ายค่าบริการให้กับทีมศูนย์บริการเนี่ยเร็วขึ้น
อ่ะคือ <laughs> จ่ายไวขึ้น
ถูกต้อง จ่ายไวขึ้นอย่างเช่นถ้าเป็นทั่วๆไปก่อนในนี้เอาอาจจะมีเทอมกับเขาอยู่ที่ประมาณ30วัน
ก็เออ ครับ
นะครับหลังจากการที่มีการซ่อมไปแล้ว
อืมอืมอืม
หลังจากนั้นทางฝั่งของผู้บริหารเองทางฝั่งของทีมงาน service เองเนี่ยก็เปลี่ยนเลยครับเรื่องของการบริการเนี่ยมีการทำ incentive ให้เขาเร็วขึ้นอย่างเช่น
ครับ
ซ่อมวันพุธจบงานวันพุธจ่ายเงินวันศุกร์เลย
อืม อืม อาซึ่งมันสำคัญมากนะแต่ก่อนผมไม่เคยเข้าใจนะจนตัวเองพอมาทำธุรกิจเป็นรายเล็กรายน้อยเนี่ยไอ้เครดิตนานๆกว่าจะได้เนี่ยหลายร้านเราหมุนกันแล้วเราเหนื่อยมากนะ
นะครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจ่ายเงินให้เร็วนะครับเป็นค่าบริการของเขาไม่ว่าจะเป็นค่ารถค่าแรง
เออ ครับ อืมครับ
นะครับมันทำให้เขาเนี่ยสามารถไปต่อได้
อืมๆๆ
นะครับแล้วก็เขาก็จะมีความมั่นใจในการที่จะทำให้เราก่อน
ครับผมแอร์ไมเดียขึ้นมาพอดีขอโทษ
อ๋อนั่นพอดีเลยครับใช่ครับ
<laughs> เชิญต่อครับขออภัยครับ
ใช่ครับ
เออ
ในส่วนที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของตัวเรื่องของอะไหล่ฮะ
ครับ
นะครับเรื่องของการรับประกันด้วยนะครับอะไหล่เนี่ยนะฮะถ้าตอนนี้ก่อนหน้านี้ทุกคนจะมี mindset ว่าแบรนด์จีนเนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่ขายของถูก
อืม
คุณภาพไม่ค่อยดี
ครับ
ใช่ไหมครับ
ขายแล้วไปเลย <chuckles>
ขายแล้วไปเลยนะครับแต่อยากให้ปรับเปลี่ยนใจกับเรื่องของเปิดใจกับทางไมเดียนิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราเป็นแบรนด์พรีเมียมของที่จีน
อืม ครับ อืม
นะครับแต่ว่าอยู่ในตลาดเมืองไทยเนี่ยเราทำราคาให้มันสมเหตุสมผล
ครับ
นะครับแล้วก็จับต้องได้ง่ายเพราะฉะนั้นอะไหล่เนี่ยมันจะต้องราคาสมเหตุสมผลตามไปด้วย
อืม
นะครับอย่างเมื่อก่อนหน้านี้อาจจะมองว่าสมมติอะไหล่สักชิ้นหนึ่งมีการเสียขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับ
อาจจะราคาอาจจะสูงไปเลยอย่างเช่น
อืม
อยู่ดีคอมเพรสเซอร์ลูกหนึ่งพัง
<laughs> ครับ
โดนเข้าไปเลยครับผู้บริโภคโดนเข้าไป 4,000 5,000 บาท
อืมๆๆๆ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเรามีการคุยกับทางฝั่งของที่จีนครับสำนักงานใหญ่ว่าเฮ้ยราคามันไม่สมเหตุสมผล
อืม
นะครับต้องปรับราคาให้มันลงมานะครับให้เขารับได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอหลังจากที่มีการเลยระยะเวลา warranty ไปแล้วเนี่ยลูกค้าสามารถจะเปลี่ยนซื้อใหม่ก็ได้หรือจะซ่อมเอาก็ได้เพราะตอนนี้ราคาเราถูกมาก
ครับ
นะครับอย่างรีโมท1อัน
อืม
เราขายอันหนึ่งไม่เกิน300 บาท
โอ้โฮโอ้โฮราคาปกติเลยอะ
ใช่ไหมฮะ หรือทางฝั่งของใช่ครับแผง PCB เรื่องของการใช้เป็นแอร์เครื่องปรับอากาศแบบอินเวอร์เตอร์เนี่ยตอนนี้แผงหนึ่งไม่เกิน
ครับ
2,000 บาท
อืม
นะครับถ้าเทียบแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าเทียบกับราคาในตลาดแล้วแล้วก็เรื่องของเราขยายเรื่อง warranty เพิ่มอีก
อืม
นะครับจากเดิมที่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีการประกันเรื่องของค่าแรงแค่ปีเดียวเราขยายเป็น5ปี นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่าง worry free 5 ปีประกัน5ปีทั้งค่าแรงอะไหล่ นะครับรวมคอมเพรสเซอร์เนี่ย10 ปีนะครับ
ครับ
ครับ
อืมโอเคทีนี้ สิ่งหนึ่งที่เมื่อกี้คุณโน้ตบอกว่าเราไม่ได้เน้นออนไลน์แต่เราก็ทำออนไลน์ด้วย
ใช่ครับ มีออนไลน์ด้วยแต่ว่าจริงๆ
ครับ
บอกว่า Official Store เราเนี่ยเราเน้นเรื่องของการเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แบรนด์เราดีกว่า
ครับ อืม
นะครับแล้วในOfficial เราเนี่ยเราจะเน้นที่เป็นสินค้าที่เป็น Exclusive เฉพาะในออนไลน์เท่านั้น
อืมๆ
ซึ่งในตลาดออฟไลน์บางชิ้นจะไม่มีขาย
ครับ
นะครับเพื่อเอามาแข่งตลาดแล้วก็เรื่องของ
อืม
ให้ผู้บริโภครับรู้ว่าแบรนด์นี้นะครับ ตรงนี้สินค้านี้เรามีจำหน่ายอยู่
ครับ
นะครับต้องเล่าก่อนว่าจริงๆ Midea เนี่ยเราเป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม
นะครับไม่ได้มีแต่เครื่องปรับอากาศอย่างเดียว
ครับ
นะครับที่จีนอ๋อเรามีเป็นไม่มีอยู่ประมาณ 7 หมวดนะครับ
ครับ
เรามีทำหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของที่เป็นธุรกิจของทาง Midea เอง
ครับ
นะครับถ้าเห็นอยู่นะครับก็จะเห็นแบรนด์คุ้น ๆ ตาอยู่
อืมๆ
นะครับอันนี้คือจะเป็นในแบรนด์ของธุรกิจของ Midea
ครับ
นะครับเห็นแบรนด์คุ้น ๆ อยู่นะครับ จะมีในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Smart Home นะครับ
ครับ
Building Technology นะครับเรื่องของการทำหุ่นยนต์นะครับเราหุ่นยนต์ในเครือของเราเป็นหุ่นยนต์ของคูก้าก็คือในเครือของทาง
อืม
Midea เอง
อ
นะครับแล้วก็อย่าง
ืม
โรงงานทำคอมเพรสเซอร์ก็คือของ GMCC นะครับก็เป็นของทาง
ครับ ครับ
Midea เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็ไปสื่อสารถึงผู้บริโภคว่า
อืม
หรือว่าทางฝั่งของร้านค้าว่าเนี่ยจริง ๆ แล้วของเราเนี่ยในโรงงานเองเรามีมาตรฐาน แล้วเราเป็น
อืม
Smart Factory ด้วย
ครับ
นะครับ ในส่วนของเนี่ยครับก็ในส่วนของกรุ๊ปของ global เองเนี่ยครับเรามีอยู่ทั่วโลก นะครับเราไม่ใช่แค่แบรนด์ที่เติบโตอยู่แค่ในจีน
ครับ
นะครับเรามีสำนักงานขายนะครับมีเรื่องของ ฐานการผลิตอยู่ทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งอเมริกาเอเชีย
เจ็ดในไทยแลนด์คืออะไรครับ
7 โรงงานในประเทศไทย
ไม่ดีมี7โรงงานเลยเหรอโอ้โฮ
ใช่ครับ ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 7 โรงงานนะครับ
ครับ
มี R&D อยู่ทั่วโลกเหมือนกันนะครับ
โอ้ ครับ
อยู่ที่ทั่วภูมิภาคเลยทั้งฝั่งของอเมริกาเหนืออเมริกาใต้
อืม
นะครับ ในยุโรปเองเช่นเดียวกัน ซึ่งแบรนด์ตรงนี้เราก็เอาไปสื่อสารกับทางฝั่งของ ลูกค้าลูกค้าก็ไปสื่อสารต่อถึงผู้บริโภค
ครับ อืม
ทำให้เนี่ยตรงนี้ทำให้เขามั่นใจกับในทางของสินค้าแล้วก็แบรนด์ของเรามากขึ้น
ครับ
นะครับ อย่างที่เมื่อกี้บอกครับ อย่างในตัวของทางฝั่งของโรงงานเองนะครับที่มีอยู่ 7 โรงเนี่ยเรามีในส่วนของโรงงานที่เป็นตู้แช่นะครับ โรงงานเครื่องซักผ้านะครับ โรงงานแอร์
ครับ
นะครับ โรงงานGMCC ที่เป็นผลิตเครื่องของคอมเพรสเซอร์นะครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีทางฝั่งโรงงานแอร์ใหญ่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ VF Schindler ที่เป็นโรงงานขนาดใหญ่
อืม
นะครับที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็นโรงงานของตู้เย็นด้วยเหมือนกันที่กำลังจะเปิดในปีนี้นะครับ
อืม อืมๆ
อย่างนี้เป็นโรงงานแอร์ของเราครับ
ครับ
ตอนนี้ที่จะอยู่ที่โรงงานที่ชลบุรีนะครับที่นิคมปิ่นทอง 5 ในเนื้อที่นะครับประมาณ200 ไร่ นะครับก็ผลิตแอร์ได้เครื่องปรับอากาศได้ปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 4 ล้านเครื่อง
โอ้โฮ
นะครับข้างในก็จะเป็นหุ่นยนต์ทั้งหมดเลยในการประกอบ นะครับ
รันมากี่ปีแล้วครับอันนี้
ตรงนี้เนี่ยเสร็จไปแล้วประมาณ 2 ปีครับ
2 ปีครับ
2 ปีครับ 2 ปีที่เสร็จแบบเริ่ม line up การผลิตแล้วนะครับ
ครับ
อยู่ที่ 2 ปีแล้ว
ครับ
นะครับ ในส่วนของ Midea เองตอนนี้นะครับก็เราก็ใช้ทางฝั่งคุณบัวขาว
ครับเป็นพรีเซนเตอร์
เป็นพรีเซนเตอร์ ใช่ไหมฮะเพราะว่าเราต้องการสื่อถึงความอดทนแล้วก็แข็งแรง
ครับ
นะครับว่าทุกอย่างเราฟรี
ครับ
5 ปีนะ สินค้าของเรามีนวัตกรรมที่แตกต่างจากของแบรนด์อื่นๆนะครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราให้สื่อถึงผู้บริโภคออกไป
ซ้อมมวยเหงื่อยังไม่แตกเลยนะครับดูนะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
แอร์เย็นครับ
แอร์เย็นเฉียบแน่นอนครับผม
แอร์เย็นใช่ใช่ครับใช่
ครับทีนี้พอหลังจากที่เราเริ่มมาทำตลาดในประเทศเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งนอกกรุงเทพ เราไปพบพฤติกรรมของผู้บริโภค insight ของผู้บริโภคเราไปเจอว่ายังไงบ้างคุณโน้ตอยากให้แชร์ให้ฟังหน่อย
หมายถึงทางฝั่งของ
ของ user end user เลยว่าทำไมเขาการตัดสินใจที่เขาจะซื้อแอร์ตัวหนึ่งเนี่ยณตอนนี้เนี่ย
อ๋อถ้า end user เอง
เขาตัดสินใจยังไงในกรุงเทพคิดยังไงในหัวเมืองคิดยังไงต่างจังหวัดคิดยังไงอย่างเงี้ยครับ
ได้ครับ
อืม
คือจริงๆแล้วภาพรวมต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ที่ เข้าไปศึกษานะครับ
ครับ
แล้วก็เราไปได้สัมผัสนะฮะ
อืม
ตอนนี้เรื่องของทางฝั่งของผู้บริโภคเองนะครับ ก็ด้วยความที่ว่าเศรษฐกิจด้วยเองก็ตาม
ครับ
ค่อนข้างจะลำบากเนาะในปีนี้ค่อนข้างเศรษฐกิจจะไม่ค่อยฝืดเคืองเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นแต่ว่าเรื่องของ
อืม อืม
demand ในการใช้เครื่องปรับอากาศ หรือการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านี่ยังมีอยู่
ครับ
นะฮะแต่ว่าเพราะนั้นเนี่ยแอร์นะครับทุกคนอยากจะมี
อืม
นะครับในอากาศที่กำลังเข้าหน้าร้อนแล้ว เพราะฉะนั้นผู้บริโภคต้องเลือกแล้วว่าจะใช้ในสินค้าที่ราคาเหมาะสม
อืม
นะครับเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็มีความคงทน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเรื่องของเครื่องปรับอากาศตรงของ Midea เนี่ยก็เลยตอบโจทย์ให้กับทางผู้บริโภคเนี่ยได้มากขึ้น
ครับ
นะครับในราคาที่บางทีไม่ได้แพงเกินไป
อืม
นะครับเหมาะสมแล้วก็รวมถึงการประกันที่ยาวนาน แล้วก็มั่นใจเรื่องของการรับเรื่องของการบริการหลังการขายด้วย
แสดงว่าราคายังเป็นหนึ่งในการตัดสินใจหลักเลย
ถูกต้องครับถูกต้อง
อื
เพราะอย่างตอนนี้ก็จะมีแบรนด์หลาย
ม
ๆ หลาย ๆ แบรนด์เข้ามาในตลาดนะครับ
ครับ
บางทีก็จะเน้นแบรนด์ราคาถูกไปเลย
ครับ
นะครับ แต่ด้วยความที่ว่าของเรามัน เราไม่ได้เน้นทำแต่ราคาอย่างเดียว เพราะว่าเนื่องจากเราก็ต้องมีทั้งเรื่องของ
อืม
คุณภาพสินค้า
ครับ
นะครับ เรื่องของตัวของการบริการหลังการขาย เรื่องของการทำสื่อการโฆษณาต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่แบรนด์ที่จะต้องขายถูก
ครับ อืม
อย่างเดียวนะครับ แต่ให้ลูกค้าซื้อแล้วเนี่ยให้มีความรู้สึกว่ามันคุ้มค่า
อืม
นะครับ เรื่องของนวัตกรรม อย่างเช่น เครื่องปรับอากาศเราปีนี้นะครับเรามีนวัตกรรมเรื่องของการฟอกอากาศ
ครับ
ใช่ไหมครับ มี ionizer ในตัวนะครับใช้เทคโนโลยีฟินดำ
อืมอืม ครับ
นะครับเคลือบสารกราฟีนซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ
ครับ
Midea เท่านั้น
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของตัวแผง PCB เรื่องของตัว Hyper Graphene นะครับ มีที่เมื่อกี้ที่บอกไปเป็นการเคลือบฟินดำเนี่ยใช้กราฟินเป็นตัวเคลือบ
ครับ ครับ
ซึ่งมีการพิสูจน์แล้วว่าโอเคเราสามารถใช้ได้ถึง 20-50 ปี นะครับในตัวคอยล์ร้อน
อืม ตัวนี้คือตัวที่อยู่นอกตึกนอกตึกครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ในภาคใต้เนี่ยจะแบบขายดีมาก
อืม
นะครับหรือทั้งเป็นจังหวัดที่อยู่ในแถบทางฝั่งของติดชายทะเล
อ๋อเพราะว่ากันไอ้เกลือที่มันไปกัดอ่ะใช่เพราะว่าแอร์เสียเยอะมาก
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเอาจุดตรงนี้เข้าไปขายในพื้นที่ตรงนั้นในรอบนอก
อืม ครับ อืมอืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ทางฝั่งของเรื่องของการขยาย ตลาด
ครับ
นะครับในต่างจังหวัดเนี่ยเติบโตขึ้นมา
ครับ
ครับ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเจาะเรื่องเทคโนโลยีเพิ่มเติมว่าเฮ้ยจุด innovation ที่ Midea เข้ามาเนี่ยมันน่าสนใจขนาดไหนผมขอแตะเรื่องโปรโมชั่นนิดนึงให้ฟังเล่าให้ฟังนิดนึงว่า
ครับ
แอร์เนี่ยโปรโมชั่นยังไงอ่ะมันต้องผ่อนเหรอหรือว่าต้องอะไรยังไงในยุคนี้
ใช่ครับ จริงๆต้องมองว่าใน channel การขายตอนนี้จะมีหลายๆ
อืม
channel ถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นร้านที่เป็นร้านคือ
ครับ
dealer ตัวแทนจำหน่ายที่เป็นเครื่องปรับอากาศโดยเฉพาะ
ครับ
ใช่ไหมครับร้านที่เป็นในเชิงที่เป็น modern trade
ก็คือร้านแอร์อันนึงร้านที่ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีแอร์ขายด้วย
ร้านไฟฟ้า ใช่ครับ
section หนึ่ง
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการทำโปรโมชั่นเนี่ยจะต่างกัน
ครับ
นะครับอย่างร้านที่เป็น specialist ที่เป็นเรื่องของการทำโปรโมชั่นเกี่ยวกับทางแอร์โดยเฉพาะบางทีเนี่ยเขาอาจจะมีเป็นร้านที่เป็น
อืม
hub ในการขายส่ง
ครับ
การทำโปรโมชั่นเนี่ยในร้านเนี่ย อาจจะต้องทำถึงที่เป็นช่างอิสระ
อืม
ช่างอิสระที่เขาเชียร์ให้กับในลูกค้าในพื้นที่นั้นๆนะครับว่าเอ๊ะอันนี้เขาชอบอะไร
ครับ อืม
ถูกไหมฮะแล้วเขาจะได้ไปช่วยผลักดันไปแนะนำสินค้าต่อเพราะว่าช่างในพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยบางทีเขาเหมือนกับเขาเป็น PC ให้เรา
ครับ
ใช่ไหมครับเหมือนเขาเป็นเซลล์ให้เรา
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำเหมือนให้ incentive เขาเนี่ยจูงใจเขาในการที่เขาช่วยแนะนำ
ครับ
และเขาต้องมั่นใจในสินค้าด้วยที่เขาเอาไปขายว่า เอาไปขายแล้ว ไม่เกิดปัญหา
อืม
นะครับเพราะงั้นโปรโมชั่นอย่างเช่นเขาก็จะมีเรื่องของการสะสมทำคะแนนเช่นทำเรื่องของแลกอุปกรณ์ช่าง
ครับ อ๋อ
นะครับหรือเรามีเรื่องของทริปท่องเที่ยว
ครับ
นะครับต่างประเทศ
อืมอืมอืม
นะครับกับทางฝั่งของช่างด้วยนะครับหรือถ้าเป็นทางฝั่งของ channel ที่เป็นทางฝั่งของที่เป็นร้าน retail ร้านที่เป็นไฟฟ้า
ครับ
นะครับขายเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นถึงผู้บริโภคโดยตรง
อืม
ก็โปรโมชั่นก็จะแตกต่างไปอีกแบบหนึ่ง
อืม
ก็จะเป็นในแง่ของการที่เป็นของพรีเมียมนะครับเป็นของการ
ครับ
ให้ส่วนลดนะครับที่มากขึ้นให้มีโปรแกรมผ่อนที่นานขึ้น
อืมอืม
อะไรแบบนี้นะครับ
อืม
ในการดึงดูดเรื่องของให้ทางฝั่งของผู้บริโภคเนี้ยเลือกซื้อแล้วก็การแนะนำสินค้ากับทาง
ครับ
PC ด้วยเหมือนกันว่าต้องเป็น PC ที่ดึงจุด selling point ที่ดีนะครับของเครื่องใช้ไฟฟ้าเราเนี่ยให้เขาได้รับทราบ
นั่นหมายความว่าสำหรับร้านที่เป็นร้านแอร์เลยอย่างเงี้ยเขาจะถ้าเกิดดูจากยอดระหว่างร้านที่เป็นร้านแอร์เลยกับร้านที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย อัตราส่วนพอแชร์ได้ไหมครับว่าต่างกันเยอะไหม
ถ้าเป็นเรื่องของเครื่องปรับอากาศเองตอนนี้ยังเป็นร้านที่เป็นเครื่องปรับอากาศโดยตรงยังมากกว่าอยู่นะครับโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ
ครับ ยังมากกว่า
70-30%
70-30เพราะแล้วเราก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ใช่ครับ
ผมว่าเราจำนวนมากเวลาเราติดแอร์เราก็โทรไปหาร้านแอร์มากกว่ายังเป็นพฤติกรรมบริโภคของคนไทยอยู่นะ
ใช่ ใช่ครับก็ยังเป็นประมาณนั้นอยู่ครับ
ครับ ทีนี้มาเรื่องของคุณสมบัติของ Air Midea ครับเราพิเศษยังไงครับที่ทำให้ลูกค้าในกลุ่มนอกกรุงเทพเนี่ยเขาสนใจเราที่สุดครับ
อย่างแรกเลยครับเรื่องของคุณภาพสินค้า
อืม ครับ
นะครับพอ ลูกค้าตอนที่ตามที่แจ้งไปครับว่าเราไปเน้นการทำตลาดอยู่ที่ต่างจังหวัดก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นในต่างจังหวัดเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้เสพเรื่องของโฆษณา
อืม
หรือเรื่องของแบรนด์มากนัก
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลาการที่เราสามารถให้เขาขายเราขายเขาได้ตัวที่ 1 แล้วตัวที่
อืม
2 3 4 จะตามมานะครับรวมถึงเพื่อนบ้านด้วยนะครับอยู่ในเพื่อนบ้านหรือในทางฝั่งของ
อืม
หมู่บ้านเดียวกันอยู่ในอำเภอเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเห็นแล้วว่ามีการแนะนำบอกต่อ
ครับ อืม
นะครับแล้วก็การทำเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆกับทางฝั่งของตัวแทนก็สำคัญเหมือนกัน
ครับ
ครับผม
อืมทีนี้ พอพูดถึงเนี่ยเรื่องของตัวแทนแล้วเรื่องของช่างแล้วบทบาทของศูนย์บริการแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายในเรื่องของ service เนี่ย สำคัญต่อตลาดนอกกรุงเทพมากน้อยขนาดไหน
อ๋อสำคัญมากครับ
อืม
อย่างที่เรียนแจ้งไปก่อนหน้านี้เราศูนย์บริการเนี่ยเรามีน้อยมากนะครับเมื่อย้อนไปสัก
ครับ อืม
3 ปีที่แล้วมีอยู่ไม่น่าเกินสัก
ครับ
20 ศูนย์บริการ
อืม
นะครับที่เป็น partner
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเร่งขยายนะครับสาขา
ครับ
นะครับอย่างของ Midea เนี่ยตอนนี้เรามีสาขาที่ เปิดขึ้นมานะครับตอนนี้เพิ่มอีก 4 สาขาทั่วประเทศ นะครับอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ที่สงขลาอยู่ที่ขอนแก่นแล้วก็อยู่ที่ระยอง
ครับ
เพื่อครอบคลุมทุกภูมิภาคเลย
อืม
นะครับตรงนี้จะเป็นในศูนย์ของที่เป็นศูนย์ของเรื่องของ hub ในการเก็บ อุปกรณ์อะไหล่
ครับ
นะครับเรื่องของโชว์รูมนะครับจะมีเซลล์ที่ประจำพื้นที่อยู่ตรงนั้นนะครับเพื่อทำให้ทางฝั่งของผู้บริโภคเนี้ยมั่นใจ รวมถึงทางฝั่งของศูนย์บริการที่เรามีเพิ่มมากกว่าอีก150ศูนย์ขอโทษฮะ180ศูนย์
ครับ ครับ
นะครับนอกเหนือจากที่เป็น partner กับเรา นะครับอย่างที่เห็นครับตอนนี้เรามีศูนย์บริการนะครับที่เป็น partner กับเราเนี่ยประมาณ180ศูนย์แล้วก็จะขยายในปีนี้อย่างน้อยให้ได้อย่างน้อย250ศูนย์ทั่วประเทศ
ครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เราวาง strategy แต่ละศูนย์คือต้องอยู่ให้ครบทุกอำเภอเหรอหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับพยายามให้อยู่ในทุกจังหวัดครอบคลุมในจังหวัดใหญ่ๆแล้วก็ทุกอำเภอใหญ่ๆของประเทศไทยทั้งหมดเลย
อืม ครับ ครับ อืมอืม
นะครับรวมถึงเราก็มีสมัคร partner นะครับแล้วก็ต้องมาผ่านการ test การอบรมกับทาง Midea ก่อนนะครับว่าสามารถเข้าไป
ครับ
เขามีการ ผ่านการอบรมผ่านการฝึกอบการ
ครับ
test นะครับว่ามีการเข้าไปให้บริการได้เป็นอย่างดี
อืม ครับ
ซึ่งตอนนี้ การให้บริการของ Midea นะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการให้บริการที่รวดเร็วไม่แพ้ใครละ
เพราะเป็น KPI ถูกไหม
เป็น KPI กันอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้เราให้
เออ
KPI กับทางฝั่งของศูนย์บริการเนี่ยตอนนี้เขาทำได้คือเขาสามารถปิดเคสได้นะฮะกรณีที่มีปัญหาเนี่ยภายใน
อืม อืม
48 ชั่วโมงเนี่ยได้ถึง 95%
อืม
นะครับและใน KPI ในปีนี้นะครับเราตั้งเอาไว้อยู่ที่ประมาณ 24 ชั่วโมง
ครับ
นะครับต้องปิดให้ได้อย่างน้อยคือ 80% ภายใน
อืม
24 ชั่วโมงในปีนี้ซึ่งตอนนี้เราทำได้อยู่ประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ
นะครับก็คงคาดว่าน่าจะพัฒนาต่อไปได้
อืมคำว่า24
ครับ
48คือตั้งแต่วินาทีที่รับสายเหรอครับ
ที่นาทีที่รับสายเลย
ครับแล้วก็จนเข้าไปช่างซ่อมจนเสร็จก็คือภายใน24หรือ 48 ชั่วโมงเลย
ถูกต้องครับที่จบเคส
อ๋อแต่แอร์นี่ก็ต้องเป็นเคสเร็วเนอะเพราะว่าคนทนร้อน <laughs> ไม่ไหว
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเรารอไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเลยต้องมีเรื่องของการขยายศูนย์ทางฝั่งของ
ครับ อืม
ทีมงานที่เป็นช่าง
ครับ
นะครับรวมถึง partner ของเราให้ทั่วประเทศให้ครอบคลุมทั่วประเทศจริงๆ
อืมอืม
ครับ
พอเราขยายทั้งสองทางเนี่ยก็คือเล็กหนึ่งก็คือทางฝั่งของผู้จัดจำหน่ายใช่ไหมครับอีกฝั่งหนึ่งก็คือทางศูนย์ของให้บริการเนี่ยณตอนนี้อะไรกำลังนำใครอยู่แล้วเรากำลังจะ balance มันยังไงให้มันเท่าถึงกันครับ
จริงๆ แล้วตอนนี้เราใช้เป็นทางฝั่งของศูนย์ที่เป็น partner เรามากกว่า
ครับครับ
นะครับถ้าเป็นในส่วนของ ศูนย์ที่ประจำอยู่ที่จังหวัดในภูมิภาคนั้นๆเนี่ยจะเป็นในส่วนของที่เป็น
ครับ
engineer ของเรา
เป็นช่างใหญ่
กรณีทางฝั่งของศูนย์บริการไม่สามารถไปปิดเคสได้
ครับ
ก็จะมีทางฝั่ง engineer ตรงนี้เข้าไปชาร์จตาม
เข้าไป service อีกทีอืม
ใช่ครับเพื่อไปดูว่ามันเกิดจากที่ปัญหาที่อะไร
อืม
นะครับเพื่อจบเคสให้ได้
ครับ
นะครับครับ
ทีนี้พี่โน้ตมี case study หรือว่ามีเรื่องประเด็นไหนที่อยากที่จะแชร์หรืออยากจะเล่าเพิ่มเติมว่าเฮ้ยเราลองทำแบบนี้กับลูกค้าอย่างนี้วิธีนี้เฮ้ยแล้วอันเนี้ยมัน work อยากที่จะแชร์บ้างครับเชิญครับ
ต้องเรียนมาก่อนนะครับว่าตอนที่ผมเข้ามารับงานที่นี่นะครับมันก็ค่อนข้างจะ
อืม อืม ครับ
ยากเหมือนกัน
อืม
เพราะว่า เขาเรียก mindset แล้วก็เรื่องของการรับรู้หรือการยอมรับแบรนด์เนี่ยอยู่ค่อนข้างในติดลบเลย
ครับ
นะครับแต่พอมาทำแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆแก้ไปครับค่อยๆแก้ไปทีละปัญหา
อืม ครับ
ค่อยๆเคลียร์ทีละปัญหาว่าจาก pain point ที่ฟังแล้วก็ออกไปฟังลูกค้าเยอะๆ นะครับไปฟังลูกค้าเยอะๆว่าเราต้องแก้ในส่วนไหน
อืม
นะครับกับ partner เราณตอนนั้นนะครับแล้วก็ค่อยๆแก้ไปทีละอย่าง นะครับค่อยๆให้ทำในองค์กรเราแข็งแรงในทีละเรื่องนะครับไม่ว่าทั้งเป็นเรื่องของฝ่ายขายเรื่องของหลังฝ่ายเรื่องของฝ่ายบริการ เรื่องของฝ่ายการตลาดนะครับหรือทางฝั่งของ finance การเงินภายในบริษัทเนี่ยให้ค่อยๆโตขึ้นมาให้ค่อยแข็งแรงขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นคนเป็นสิ่งสำคัญ manpower เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับแล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มช่องทาง
ครับ
นะครับเราคงมีช่องทางเดิมๆไม่ได้ใช่ไหมครับเมื่อก่อนเราจะมี partner อยู่แค่ไม่ถึง 20-30 นะครับเมื่อปีที่ผ่านมาเรามี channel การขายหรือช่องทางการขายถึง 500 ร้านค้าแล้วนะครับทั่วประเทศ
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ channel การขายหรือช่องทางการขายเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับรวมถึงในตอนนี้นะครับในปีนี้เนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะเข้าสู่ในเมืองใหญ่แล้ว
อืม อืม
ที่ได้เห็นแล้วครับว่าจะมีโอเคโฆษณา
ครับ
นะครับของ Midea เองนะครับในไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้านะครับหรือการ
อืม
บิลบอร์ดต่างๆ ทั่วประเทศแล้วก็มีการ
ครับ
wrap ตึกด้วยนะครับนะฮะรวมถึงในช่องทีวี
อืม
แล้วก็รวมถึงออนไลน์ที่เราเน้นเป็นหลักนะครับตอนนี้นะครับครับ
อืม ครับ อืม
ก็จะเพิ่มในส่วนนี้เข้ามานะครับในปีนี้
ครับ อืมก็จะต้อง push ขึ้นมา
ใช่ครับ
ทีนี้ รีวิวล่ะหรือว่าการบอกต่อของลูกค้าของ Midea เรามี case study จากเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
ก็มีครับก็มีเพราะอย่างจะมีบางที่นะครับที่เขาเห็นแล้วเนี่ยโอเคพอเขารีวิวเสร็จปุ๊บโอเคพอเรามาดูปุ๊บเขาไปใช้แล้ว
อืมอืม อืมอืม
สินค้าเฮ้ยมันราคาจับต้องง่าย
ครับ
แล้วก็คุณภาพไม่ได้แพ้
ครับ
นะครับแบรนด์อื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความ มั่นใจแล้วนะครับก็มีการซื้อต่อเนื่องไปหลายๆงานนะครับรวมถึงงานโครงการด้วยเหมือนกัน
อืม อื
ครับผม
มดังนั้นก้าวต่อไปของ Midea แล้วน่าจะเห็น ลุยในกรุงเทพมหานครเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ รวมถึงเมืองใหญ่ ๆ ในทั่วประเทศด้วยนะครับ
ครับ รวมทั่วประเทศเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ
เราน่าจะเห็นการเติบโตของ Midea ที่ก้าวกระโดดมา 186%แล้ว ปีนี้ก็ยังน่าจะเห็นการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็มีการวาง target เอาไว้ครับว่าปีนี้ใน
ครับ
2 เดือนที่ผ่านมา ถ้าเทียบจากปีที่แล้วเนี่ยเราเติบโตขึ้นมาอีกประมาณ
ครับ
70%
โอ้โห
นะครับ2 เดือนที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นการยอมรับที่ดีจากทางฝั่งของตัวแทนแล้วก็ทางฝั่งของผู้บริโภคด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับ ครับผม ชัดเจนมากนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณโน้ตด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ